ก็แกะนะขึ้นมาแบบนี้ อุ้ย
ทีวีเหรอ
ทำอะไร
กล่องโฟม นั่นนะ
คณะก่อนนะคะ
ว้าว ห่อหุ้มอย่างดี
กันกระแทก
เสียงโฟมนั่นแบบ
ไม่รู้ไหนทางหน้าจอ พอดี มันมีกล่องอยู่ป่ะเป็นกล่อง เป็นกล่อง นะระวังระวัง
กระวางมีด
ป่าใช้มีดระวังแม่จะเอามือไป
โอ้ ต้องอีกฝั่ง <laughs> ไม่ใช่โอ้นะหมายว่าเนี่ยมันลุยต้องอีกฝั่งถูกไหม
ด้านนี้เหรอ
ไม่รู้
ด้านไหนเนาะ
ด้านไหนด้านบน
ทำไมด้านนี้มันดูยวบลงไป
ด้านไหนด้านบนด้านล่าง
ไม่รู้สิ
อ่ะมันคณะมันเอานี่มันมีรอยเนี่ย
อันนี้มันดูยวบ ด้านนี้มันแน่น
เรียบร้อย
ใช่ไหม
ทำการซื้อขายเสร็จสิ้น ขายอะไรบ้าง
บอกมา ก็ทำมาค่อนข้างดี
ไหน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  โอ้ โอ้ my god
เม็ดโฟมกระจาย
เยอะ ก็พอดีมันก็ห่อมาเยอะดี เดี๋ยวนะนั้น
แต่ว่ามันติดไหม
ทีวีเหรอวะ
ไม่รู้ว่ามันจะกระแทกเราหรือเปล่า
ว้าว
เขาลุงเปียบอ่ะ
มันเก็บมา
ไอ้
ไหนรถคันไหน
ที่เดินออกมาจากตรงเนี้ย
ดี
นี่เกี่ยวมาเลย
นะระวัง
ไมโครหลายชั้น
ก็หลายชั้น
ผมกลัวพัง
จะป่ายกก็เข้าดึงข้างล่างลงทีหนึ่งสองครับปุ๊บ
ไม่กลัวกระแทก ถ้าดึงกล่องลงให้ก่อน
ไม่ฉันตีตรงนี้
ไม่เจ็บ
ไม่รู้ว่า ไหนเป็นหน้าทีวีเดี๋ยวไปกิน
อันไหนข้างหน้าข้างหลังมั้ง
ก้อนไหนอันใหญ่
ไม่ได้เขียนบอก
ไม่เขียนบอก คณะหลบนะมีด
แต่มันก็ยังหุ้มอีกชั้นหนึ่งอยู่นะ
อย่ามาอยู่ใกล้มีด
ใช้ตังค์กันเลย50
เท่าไหร่
ค่าอะไรเขาซื้อเอาข้าว
ก็เลย
ข้าวซื้อมาเท่าไหร่ล่ะ
ผมนั่งเล่นเกมแล้วผมสุ่มกาชาไงแล้วผมก็ไปขายต่อ
อ๋อ เออ ก็ดีแล้วหาเงินตรงนั้นเอา
ผมเลิกเล่นไงไม่เล่นอะไรแล้วขายทิ้งเลย
ว้าว
วาดภาพแบบลองฟอร์มโฮ
ตรงไหนข้างล่างข้างบนเราดูไม่ออก
มันยังไง อันนี้คืออะไรอะเพจอะไรอะเนี่ยป้าป่า อันนี้เราเห็นยังมีรูเนี่ย
ก็แกะออก ให้มันตรงที่มันนั่นก่อน
เราไม่รู้ว่าไหนข้างบนข้างล่างนะ
ก็รู้แล้วไม่เป็นไร
เนี่ยมันยังมีอีกชั้นหนึ่งเลยเนี่ย
อันนี้น่าจะข้างล่าง
อันนี้ขาดแล้วจูจับข้างในยังมีอีกชั้นเลย
มากรีดตามขอบก่อน
เออมือ
ห่อหลายชั้นมาก
เขากลัวพังเนาะ
ใช่ โฟมพัง
แบบนี้
ของส่งมาไกล
ไอ้ที่
สะพายไงสะพาย
วางแรง
อ๋อเจอแล้ว
เรือแรง
อยู่แล้ว
เรือแรง
เย้
4 นาที
ข้างล่างข้างบน อ๋อเจอ อันนี้หน้าเป็นข้างบน
หมุนรอบ
ดึงเลย จะใส่ในนี้
กูดูทันแบบยังไม่เซ็นเซอร์กูดูทันแบบไม่เซ็นเซอร์กูดูทันแบบไม่เซ็นเซอร์กูเคยนี้ด้วย
ว้าว
กูดูทันแบบไม่เซ็นเซอร์อันเนี้ยไอเดียการส่งมา
โอ้
ถ่ายเขาก่อนสิ
ไอเดียการส่งมา
แล้ว
บอกให้
กูดู
ไปตรง
ถ่าย
ทันเว้ยกูดูคอมเขากูดูปั๊บเลย
อ่ะเช็คดู
กูดูทันแบบที่ไม่เซ็นเซอร์
ข้างหลังไม่แตก เอาขนาดสุด
หรือว่ากูออกหนึ่งในล้านหรือเปล่า
ไม่แตก
ลองดู
จอไม่
มีแตกตรงเนี้ย
เออถ่ายเขาดู
เห็นไหมที่มันมีรูปโชกุนมา
แล้วทำไมตรงนี้แตกอ่ะ
กูดูทันเว้ย
อืม
แตกหลายอันเลยนี่ด้วย
กูดูทันแบบไม่มีเซ็นเซอร์แล้วมันเป็นอันนั้นจริงๆอ่ะมันเป็นอัน
อืม
ก็หน้าแตกด้านหลัง
นั้นจริงๆบนหัวมันเลยอ่ะ
อ่ะเอากล้องถ่ายรูปถ่ายให้ดูหน่อย
ตรงนี้นะ